สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว fish catnip นะคะ ซึ่งเป็น cat toy ของแมวนะคะ โอเค วันนี้เราจะซื้อไม่ใช่ เราซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดของ ของขวัญปีใหม่ของ น้องแซลมอนนะคะ แมวเขาเอง เดี๋ยวเราจะมารีวิว ของในถุงกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราได้เป็นถุงมานะ เป็นถุงแบบ ยืดๆอ่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมี fish catnip อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้เราแกะไว้แล้วนะ เพื่อจะไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะ ดึงออกมา แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูของข้างในนะ คือจับข้างนอกอะรู้สึกว่าเหมือนเป็นยางๆนะ ยางๆแน่นๆหน่อยอะ แต่ว่าเพื่อนก็บอกว่ามันคือตุ๊กตาผ้าปลาทูนะคะ อันนี้เราซื้อเป็นไซส์เล็กมานะ ลองดูก่อนว่าน้องจะชอบไหมนะ เดี๋ยวเราขอดึง ว้าว มันคือผ้าจริงๆด้วยทุกคน แต่ว่าเหมือนใส่รุ่นใส่อะไรไว้เต็มเลย ให้แน่นๆเลยนะ อันนี้นะคะคือ fish catnip นะคะ ซึ่ง มันจะเป็นปลาแล้วข้างในก็สอดไส้ <laughs> แล้วข้างในก็มีcatnip ก็คือกัญชาแมวอยู่ข้างในนะคะ ก็คำอธิบายใต้สินค้าเนี่ยเขาบอกว่า จะทำให้แมวเนี่ย กิ่งเกือก <laughs> กิ่ง เกือกกิ้งแล้วก็ฟินไปทั้งวันเลยนะคะอ่ะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะรอน้องแมวมาก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คความรู้สึกกันว่า ถ้าน้องแมวได้จับได้จับได้กอดแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง จะกิ้งเกือกเหมือนในคำอธิบายไหมหรือว่า จะไม่มีผลอะไรเลยหรือว่าจะก้าวร้าวไปเลยนะคะเดี๋ยวต้องดูนะ แต่ว่าแคสเมก็ทำให้แมวเคลิบเคลิ้มแหละเนอะ อันนี้ลืมบอกแบรนด์ อันนี้คือแบรนด์ของ Little Cat นะคะ Little Cat แล้วก็ ผู้จัดจำหน่ายโดย
จ้า ใครอยู่เนี่ย
เขาเอง
เจ้าหญิงเหรอทำอะไรจ๊ะ
รีวิวนี่
รีวิวเลยเหรอ
ของเล่นของแซลมอน
อ้าวรีวิวของเล่นแมวเหรอ
น่ารักไหม
เออน่ารักน่ารักให้มันเล่นเหรอ
เป็นปลาทูใช่ให้มันเล่น
อืมอยู่ซื้อมาจากไหน
Lazada
Lazada ซื้อมาให้มันเลยเหรอ
ใช่ ดูก่อนว่ามันชอบไหม
แล้วมันได้เล่นยังมันเห็นยัง
แม่เพิ่งสั่งของมาวันนี้
เพิ่งมา อ๋อ
ก็บอกว่า
อืม
ถ้าว่างๆก็เอาแมวมาให้ดูหน่อย
เออเออ
จะป้ายยามันอะไรบางอย่าง
เอ้ย
<laughs>
ทำอะไรมันวะเนี่ย
ไม่ได้ทำข้างในมันมีกัญชาอยู่ข้างใน
ดู แซลมอนกูจะรอดไหมเนี่ย
แล้วดิโหมันเป็นแค่ตัวเล็กๆเอง
อ๋อจ้า
มันมีฉลากติดอยู่ที่
ที่ไหน
ตัวปลา มันคืออะไรต้องแกะไหม
อ๋อมันเป็นไอ้นี่เปล่าไหนดูดิ อ๋อแกะมันเป็นบาร์โค้ดอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ
คือ
ไอเนี่ยของติดมาเออนั่นแหละให้รู้ว่าแบบของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอีเหี้ยขาด
แกะออกเลยลูก
โอเคแกะแล้วค่ะ น้าเราเองนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง มันคือแบรนด์ Little Cat นะคะแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายโดย Pet Space นะคะ ตัวเนี้ยคือ35 บาทนะคะแล้วก็ค่าส่งอีก22 บาทนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ มาดูปฏิกิริยาของแซลมอนว่า เมื่อแซลมอนเห็นเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยเจ้าตัวปลาทูตัวเนี้ย มันจะ <laughs> เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะแซลมอนก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ แล้วก็ปลาตัวนั้นก็มาอยู่กับเราเหมือนกันนะคะน้องปลาทูสีเขียวมาอยู่กับแซลมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วยูฮู แมวที่มีต่อเจ้า catnip กันนะคะตอนนี้คือมันห่วงมากใครโดนไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วมันก็เลียแบบ เฮ้ย มันกำลังตาโปบอ่ะทุกคนตอนเนี้ย แต่มันไม่ได้ร้องนะมันเหมือนกับตื่นเต้นที่ได้ของใหม่อ่ะ ดูดิ มัน <laughs> ไม่มีภาพนะมันดูยาก <laughs> มันดูไม่ได้ มันคือคำพูดติดปากเราเอง เดี๋ยวนะตอนนี้มันกำลังนอนแบบ ฟินเหมือนฟินเลยแต่ว่ามันยังไม่ได้ กิ้งเกือกเท่าไหร่นะ เหมือนมันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่วะ ปลาอยู่ไหนวะ อ๋อมันกำลังแบบดมๆอยู่ เหมือนมันดมในส่วนของหัวนะ แล้วก็กำลังแบบ แต่ว่าเราอ่ะได้กลิ่นไอ ในส่วนของแคทมิบาเราไม่รู้ว่า มันใส่ในบริเวณไหนของปลาบ้างนะคะแต่ว่าเราอ่ะเห็น ไม่ใช่เห็นดิแต่ว่าเราอ่ะได้กลิ่น ของส่วนหัวมากกว่า แต่ว่าแมวมันไม่ร้องนะคะแมวตัวนี้มันแบบ ไม่ร้อง เดี๋ยวเราจะให้ไปเลยนะ อ้าวมันทำ อุ๊ย มันเตะปลาไปแล้วอ่ะทุกคน ดูเหมือนมันจะไม่ชอบ เล่นใหม่เล่นใหม่อ่ะ มันไม่เอาปลา เฮ้ยอะไรของมันวะ มันเตะไปเลยนะคะทุกคน มันเตะปลาไปแล้ว มันไม่เอาเลยทุกคนนะ มันเตะไปเลยนะ เตะเตะเอามาอ่ะ มันสามารถหยิบปลาด้วยตัวเองได้ มันก็คงงงอ่ะ มันเล่นอะไรของมันวะ มันเอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เตะไปละอ่ะ เตะ เตะไป โอเค เราไปดูข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่า มันจะออกฤทธิ์ภายใน10 นาทีนะ ซึ่งตอนแรกเราไปดูอ่ะ มันยังไม่อะไรมากนะทุกคน แต่ตอนเนี้ยคือมันเล่นแบบ ให้กินอะไรก็ไม่กินเลย จะเล่นแต่ปลานะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะดีไหม โอเค คลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย